ซีกซีกซีกหนึ่งครับ ซีกหนึ่งเช็คทดสอบทดสอบนะครับเป็นตัวนี้ครับไม้เป็นตัวนี้ที่นี่ครับ ถ้าจะใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็อยู่เบอร์สี่ครับ ถ้าที่ใส่เป็น Echo Echo ก็มาเบอร์เบอร์แปดครับหมุนมาครับหมุนหัวมาครับ ครับหมุนหัวมาเบอร์แปดพอไฟกระพริบปุ๊บเขาก็กดหัวลง save ครับ save เป็นเบอร์แปดเช็คทดสอบ นะครับดันตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ครับเช็คนะครับนี่เป็นระบบ Echo ระบบแบบเก่าสมัยเก่าครับ ถ้าเขาต้องการสมัยใหม่ก็หมุนมาเบอร์สี่ครับ สี่มันจะอยู่สามสี่ห้าครับแต่ผมใส่อยู่เบอร์สี่ กดมาครับเช็คทดสอบนะครับก็จะเป็น เสียงของเอฟเฟกต์ครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นไส้ขวาครับตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ถ้าเขาจากไส้ก็เออพอไส้ก็ปิดลงครับ ตัวสีแดงนี่เป็น aux monitor ครับ aux monitor ครับเพื่ออนาคตที่สั่งมอนิเตอร์ไปใส่ครับตัวนี้ครับเลยบอกวิธีใส่อีกเทื่อนึงครับ ตัวนี้ก็เป็นเบสกลางแหลมครับ ตัวบนนี้เป็น gain ครับ gain เพื่อบางทีเขา อ่าลิงก์สัญญาณ ตัวนี้ขึ้นหลายแล้วพอพอเขาก็มาลิงก์ gain ซ้อยครับ ทีนี้ครับ ที่ตัวนี้ครับเป็นระบบบลูทูธครับกดนี้ข้างนึงครับ นะครับ กดนี้ข้างนึงปุ๊บขอการเชื่อมโทรศัพท์เขาได้เลยครับ พอไฟไฟเขาหยุดมันก็แสดงโอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลิงก์ของบลูทูธนะครับได้สีฟ้าครับสีฟ้าครับ นะครับตัวนี้แปดได้ก็เสียบได้ครับตัวสีฟ้าครับ แค่นี้แหละครับวิธีการเล่นง่ายๆครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับ
พิเศษไอ้เขียวไอ้เขียว ขอหลีกหนทางไปกีดขวางเส้นทางดี เกิดชาตินี้บุญพี่ ไม่มีพอ ที่รักจ๋า อย่าร้องไห้แทนน้องหากมีเศรษฐีมาขอ แต่งเถิดน้อไม่ต้องรอพี่ชาย ได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน แต่งกับมือเบสจนจน หน้ามนละอาจทนไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า
เบสตัวละแปดหมื่น
บูชารักน้องเพียงใด แต่ต้องยอมทำใจให้สุดสดใสชั่วกาลนาน น้องจ๋าอย่าจำอดีตอย่าเก็บมาคิดถือว่าเป็นฝัน คิดว่าพี่ตายไป บุญทำไว้ไม่คู่ควรกัน พรหมลิขิตกีดการสร้างให้ตาวานคู่ควรคนรวย สวยคือไอ้สิขอไปตามมาสวยคือไอ้สิขอไปมาน้องเปิดวันนั้นวันแท้แล้วเป็นแท้แกน้องพ่อไม่น้องกระบังเมืองแสงสีน้องในแฟนคนอีละปีก็ดีใจด้วยคนสลายอะไรน้ำพีคนสลายอะไรน้ำพีถือว่าในชาติละบุญมีพ่อลายน้องกับไอ้กับหูอยู่คือกันต่อแต่ความสัมพันธ์ห่างกันขันน้องอย่าร้องไห้เลยคนดีนับจากวันนี้เราพี่น้อง